สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel ของปาร์คนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวประสบการณ์การทำใบขับขี่มอเตอร์ไซค์ที่ไต้หวัน ประเด็นคือมันมีเหตุอยู่ว่าวันนี้นะครับผมขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไปข้างนอกแล้วก็มีพี่คนหนึ่งนะครับผมถามเข้ามาว่าเฮ้ยทำไมขับมอเตอร์ไซค์ได้เฮ้ยทำไมไม่โดนตำรวจจับอย่างเงี้ยครับผมก็เลยฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าอืมจริงๆเราควรจะเอาเรื่องนี้มาคุยกันหน่อยนะครับก็คือมีพี่ๆน้องๆหลายๆคนถามเข้ามาว่าถ้าพี่ต้องการจะไปสอบใบขับขี่ที่ไต้หวันจะทำยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าและแชร์ข้อมูลประสบการณ์ที่ผมได้ไปทำใบขับขี่ที่ไต้หวันมา เรามาทำความรู้จักกับใบขับขี่ของไต้หวันกันก่อนนะครับใบขับขี่ของไต้หวันเนี่ยถ้าเป็นใบขับขี่รถยนต์คนไต้หวันก็จะเรียกว่า
汽车驾驶执照。
และถ้าเป็นใบขับขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยคนไต้หวันก็จะเรียกว่า
机车驾驶执照。
โดยคนไต้หวันนะครับเขาจะไม่ได้เรียกยาวๆแบบนี้เขาก็จะเรียกสั้นๆย่อๆว่า
驾照。
นะครับ ขั้นแรกเลยนะครับถ้าพี่ๆน้องๆต้องการจะไปสอบใบขับขี่มอเตอร์ไซค์ที่ไต้หวันเนี่ยสิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือไปลงทะเบียนที่เว็บไซต์นี้ก่อน หน้าตาเว็บก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะขั้นตอนแรกเนี่ยพี่ๆน้องๆจะต้องเลือกประเภทของรถมอเตอร์ไซค์ที่พี่ๆน้องๆต้องการจะสอบก่อนก็จะมีแบ่งประเภทให้เลือกเป็นมอเตอร์ไซค์ธรรมดาทั่วไปมอเตอร์ไซค์ที่มีขนาดต่ำกว่า ห้าสิบ ซีซี จะมีรถยนต์เล็กรถยนต์ปกตินะครับผมรถบรรทุกต่างๆนะฮะโดย choice นี้เนี่ยผมจะเลือกเป็นข้อที่หนึ่งก็คือรถจักรยานยนต์ทั่วไปหลังจากที่เราเลือกประเภทของรถจักรยานยนต์ที่เราต้องการจะสอบเสร็จแล้วนะครับเราก็เลือกระบุวันที่เราต้องการลงทะเบียนเพื่อทำการสอบก็จะมีให้เลือกหน้าตาประมาณนี้นะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆคนไหนนะครับต้องการที่จะสอบในช่วงที่เป็นวันหยุดนะครับก็สามารถติ๊กที่ช่อง Test on Holiday ได้นะครับผมจากนั้นให้พี่ๆน้องๆนะครับเลือกว่าจะไปสอบสถานที่ไหนโดยก็จะมีอยู่เจ็ดเขตใหญ่และแบ่งออกเป็นสามสิบห้าเขตย่อยพี่ๆน้องๆก็ลองเข้าไปเช็คดูที่ในเว็บนะครับว่าเขตที่เราอยู่เนี่ยใกล้กับตรงไหนก็สามารถไปเลือกสอบที่นั่นได้ โดยเจ็ดเขตนะครับที่มีให้เราลงทะเบียนเลือกก็มีเขตที่หนึ่งเป็นสำนักงานกำกับดูแลเมืองไทเป สอง สำนักงานกำกับดูแลเขตนิวไทเป สาม สำนักงานควบคุมเขตซินจู สี่ สำนักงานกำกับดูแลเขตไถจงครับ ห้า สำนักงานควบคุมเขตเจียอี้ครับ หก สำนักงานควบคุมเขตเกาสง และ เจ็ด สำนักงานกำกับดูแลเขตเกาสง เกาผิง เผิงตงครับ โดยเจ็ดสถานีใหญ่ก็จะมีเขตย่อยแบ่งลงไปอีก หลังจากนั้นให้กดปุ่มค้นหาครับ ก็จะมีตารางที่เป็นช่วงเวลาที่เราสามารถลงทะเบียนเข้าไปรับการสอบได้ ถ้าช่วงเวลาไหนที่สามารถลงทะเบียนเพื่อรับการสอบได้ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ครับผม ก็สามารถคลิกเข้าไปลงทะเบียนได้ ข้อมูลของเราก็เป็นข้อมูลตามหน้าบัตร เอ อาร์ ซี หรือว่าใบกาม่าของเรา ส่วนเอกสารที่ต้องใช้ในการขอยื่นสอบก็จะมี หนึ่ง ใบกาม่าของเราหรือว่าบัตร เอ อาร์ ซี ของเรานั่นเองนะครับ สอง รูปถ่าย หนึ่ง นิ้ว ถ่ายไว้ไม่เกิน หก เดือน ใช้จำนวน สาม รูป สาม ใบตรวจสุขภาพ โดยต้องออกจากโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลที่กรมการขนส่งระบุไว้เท่านั้น ทั่วไปไม่ได้ต้องลองเช็คดูก่อน สำหรับการเตรียมตัวนะครับ ทางขนส่งจะมีเว็บทดลองทำข้อสอบมาให้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ โดยข้อสอบจะแบ่งเป็น ห้าสิบ ข้อ ข้อละ สอง คะแนน รวมเป็น หนึ่งร้อย คะแนน โดยที่จะผ่านที่ แปดสิบห้า คะแนนเท่านั้น โดยจะมีเวลาในการทำข้อสอบทั้งหมด ห้าสิบ นาทีครับ และข้อที่สองในการเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ก็คือการฝึกขับขี่มอเตอร์ไซค์ให้ชำนาญ ควบคุมให้ขับขี่เป็นเส้นตรง ไม่มีอาการเซมากเกินไป การขับขี่ตามกฎจราจร ดูป้ายจราจร การดูสัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา การเปิดไฟเลี้ยว การหันหน้ามองซ้ายมองขวานะครับ ข้อนี้สำคัญในการสอบโดยทิปที่ผม ได้ทำเป็นประจำหลังจากที่ผมเข้าไปสอบในอินเทอร์เน็ตแล้ว โดยระบบของข้อสอบที่นี่เวลาที่เราทำข้อไหนผิด มันจะมีเฉลยออกมา เฉลยของข้อที่ผิดนั้น ผมจะทำการจดไว้ในสมุดเลคเชอร์ไว้นะครับ เพื่อให้มันผ่านตาให้มากที่สุด เพราะว่าข้อสอบของการทำใบขับขี่มอเตอร์ไซค์ที่ไต้หวันเนี่ย ข้อสอบจะเยอะมากกว่า ห้าสิบ ข้อ แต่จะสุ่มมาให้เราทำแค่ ห้าสิบ ข้อ ดังนั้นเนี่ยเราจะมีโอกาสเจอข้อสอบที่ซ้ำและข้อสอบที่เป็นข้อใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆ พอเราได้เลคเชอร์แล้วเนี่ยเราก็เอามาทบทวน มันก็จะเกิดการผ่านตามากที่สุด พอข้อสอบข้อนั้นวนกลับมาให้เราทำเราก็จะอ๋อข้อนี้รู้นะครับ ก็จะทำได้ แล้วตอนที่ผมไปสอบผมได้คะแนน เก้าสิบสอง คะแนน หลังจากที่เราฝึกฝนจนค่อนข้างชำนาญแล้วนะ ถึงเวลาสอบจริง โดยเวลาสอบทางขนส่งจะแบ่งออกเป็น สอง ช่วงต่อหนึ่งวันครับ ก็จะมีช่วงเช้ากับช่วงบ่าย ช่วงเช้าก็ต้องไปก่อน แปดโมงเพื่อไปรายงานตัวก่อน โดยเตรียมเอกสารไปยื่นที่เคาน์เตอร์ และบอกว่ามาสอบใบขับขี่พอเรารายงานตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่จะแจ้งเวลาให้เราเข้าอบรม เราต้องเข้าอบรมไปฟังวิดีโอวิธีทัศน์ความปลอดภัย
Wow.
ข้อห้ามต่างๆในการใช้รถใช้ถนนเป็นเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ
Wow.
นาที หรือว่า สาม ชั่วโมง หลังจากที่เราเข้าอบรมเสร็จเรียบร้อย เจ้าหน้าที่จะแจกใบประจำตัวสอบของเรามา ให้เรานำเข้าไปที่ห้องสอบข้อเขียน โดยขั้นตอนสอบข้อเขียนผ่านทางระบบคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นการเลือก choice ข้อผิดข้อถูกเหมือนกับที่เราทดลองทำในหน้าเว็บทุกอย่าง โดยขั้นตอนนี้พี่ๆน้องๆต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ประจำห้องสอบด้วยว่าต้องการข้อสอบเป็นภาษาไทยนะครับ หลังจากที่เราสอบเสร็จแล้วถ้าคะแนนเราผ่าน แปดสิบห้า
Wow.
คะแนน เจ้าหน้าที่จะแจ้งให้เราลงไปที่สนามสอบเพื่อสอบปฏิบัติ ส่วนใครที่ไม่ผ่านเดี๋ยวผมจะบอกว่าต้องทำยังไงต่อ แต่ว่าถ้าไม่ผ่านก็คือกลับบ้านก่อนก็ยังไม่มีสิทธิ์ได้ไปสอบปฏิบัติสำหรับการสอบขับขี่จริงนะครับผมสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือรถที่เอาไปสอบเนี่ยต้องเช็คไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟหน้าให้ครบถ้วนให้รถเนี่ยมีสภาพพร้อมใช้งานมีความพร้อมในการสอบนะครับเพราะว่าการเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาการแตะเบรกมีผลต่อคะแนนในการสอบปฏิบัติทั้งหมดเลยแล้วก็สิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือหมวกกันน็อกครับผมห้ามลืมพี่ๆน้องๆท่านไหนที่ไม่มีรถไปเองนะครับสามารถไปเช่ายืมที่ขนส่งได้โดยตอนลงทะเบียนตอนแรกสุดนะครับให้แจ้งเจ้าหน้าที่ไปเลยว่าเราต้องการที่จะเช่ายืมรถด้วยเจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งมาว่ามีค่าธรรมเนียมน้ำมันมีค่าธรรมเนียมเช่าเท่าไหร่ก็ชำระพร้อมกับค่าธรรมเนียมตอน step แรกสุดได้เลยการสอบปฏิบัติขับขี่จริงผมจะแปะลิงก์ไว้เป็นวิดีโอ Official ของขนส่งกับคนที่เคยทำรีวิวไว้ก่อนนะครับว่าต้องขับขี่ประมาณไหนเส้นทางในการขับขี่เป็นอย่างไรผมก็ศึกษาจากคลิปพวกนี้ก่อนที่จะไปเห็นสนามจริงก็ไปดูว่าเวลาสอบจริงขับขี่ทิศทางไหนไปแบบไหนเราจะต้องเจอสัญญาณอะไรบ้างนะครับผมภาพก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ ส่วนเรื่องผลการสอบถ้าหากสอบปฏิบัติผ่านแล้วเจ้าหน้าที่จะยื่นบัตรสอบคืนมาให้เราก็ให้เอาใบประจำตัวสอบเราไปยื่นที่หน้าเคาน์เตอร์รอรับใบขับขี่กลับบ้านได้เลยส่วนพี่ๆน้องๆท่านไหนที่สอบไม่ผ่านนะครับก็ไม่เป็นไรกลับมาตั้งหลักก่อนเข้าไปในเว็บเดิมนะครับไปลงทะเบียนสอบใหม่ไม่จำเป็นต้องเลือกที่เดิมเป็นเลือกที่ใหม่ก็ได้เลือกวันเวลาใหม่โดยวันเวลาที่เราเลือกเนี่ยต้องผ่านไปเจ็ดวันแล้วเท่านั้นนั่นก็หมายความว่าเราจะไม่มีสิทธิ์สอบในช่วงนี้จนกว่าจะผ่านไปเจ็ดวันแต่เราต้องลงทะเบียนไว้ก่อนเพื่อขอสอบซ่อมใหม่แต่ถ้าเกิดว่าตกปฏิบัติเมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วก็ไปขอสอบปฏิบัติใหม่ได้เลยไม่ต้องทำข้อเขียนใหม่ และนี่ก็คือโฉมหน้าใบขับขี่มอเตอร์ไซค์ของไต้หวัน สำหรับพี่ๆน้องๆที่เป็นแรงงานไทยในไต้หวันเวลาที่เราทำใบขับขี่เสร็จเรียบร้อยแล้วได้ใบขับขี่มาเนี่ยถ้าสังเกตดูใบขับขี่ของเราจะมีอายุเพียงแค่หกปีเท่านั้นก็จากที่ผมสอบถามจากเพื่อนร่วมงานที่เป็นชาวไต้หวันนะครับเขาก็บอกว่าของเขาเนี่ยสอบครั้งแรกก็ได้ตลอดชีพเลยแต่สำหรับของเราที่เป็นแรงงานเนี่ยก็จะได้หกปีเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องใบขับขี่รถยนต์ ซึ่งผมก็ได้มาแล้ว อี พี หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าผมทำยังไงจะได้ใบขับขี่รถยนต์ใบนี้มาโดยที่ผมไม่ต้องไปสอบเลยเดี๋ยวจะมาแชร์ขั้นตอนให้ฟังว่าทำยังไงบ้างไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ